สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ตอนนี้เนี่ยฝนก็กำลังตกอยู่นะคะพรำๆค่ะ ฝนเนี่ยได้ตกมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ว่างานในสวนของเราก็ยังหยุดไม่ได้นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็เลยออกมาดูบอนสีค่ะ เพราะว่าเรากลัวว่าฝนตกเนี่ยก็อาจจะทำให้น้องเนี่ยก้านหักหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เป็นห่วงบอนสีมากเลยค่ะ เพราะว่าเราได้เริ่มนำออกมาเลี้ยงด้านนอกเยอะแล้วค่ะ แต่ว่าเราทำไม้ค้ำไว้นะคะ ค้ำแบบนี้เลยค่ะ ป้องกันการหักนะคะ ถ้าลมแรงนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ก็บรรยากาศดีๆฝนตกพรำๆเนี่ย เราก็จะมาเปลี่ยนกระถางกันค่ะ เพราะว่าเราจะทำบอนสีเป็นทรงพุ่มนะคะ เพราะปัจจุบันเนี่ยบอนสีราคาตกลงมาเยอะค่ะ ถ้าเราขายเป็นต้นเดี่ยวๆเนี่ย ก็อาจจะขายไม่ได้หรือว่าได้ราคา ต่ำนะคะ เราจึงทำเป็นทรงพุ่มค่ะ เพื่อที่จะได้ขายได้ราคา ดีนะคะ แล้วก็ก่อนจะไปรับชมเนี่ย ฝากกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่อง Mama Peang Lan View ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกระถางกันค่ะ เพราะว่าต้องรีบทำรีบกลับนะคะ เดี๋ยวฝนแรงกว่านี้ค่ะ ไปค่ะ ต้นที่เราจะนำมาทำเป็นทรงพุ่มวันนี้นะคะ ก็คือสหัสเดชะค่ะ นี่นะคะ จะเห็นว่าใบเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสหัสเดชะก็ราคาตกนะคะ เราเลยจะนำมาทำเป็นทรงพุ่มค่ะ เพราะว่า เมื่อเป็นทรงพุ่มเนี่ยก็จะได้แตกกอสวยนะคะ แล้วก็จะได้ขายในราคาที่สูงขึ้นได้ค่ะ แล้วก็มีสหัสเดชะเยอะมากเลยนะคะ ที่สวนของเรา แล้วก็สำหรับคนที่ชอบความมินิมอลเนี่ย เราขอแนะนำสหัสเดชะเลยค่ะ เพราะว่ามันใบเป็นสีขาวนะคะ เขาจะแบบว่า น่ารักสำหรับคนที่ชอบบอนจำพวกบอนขาวค่ะ สำหรับการเปลี่ยนกระถางและทำเป็นทรงพุ่มนะคะ เราจะลองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับค่ะ หรือว่าจะใช้ถ่านก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะนำดินใส่กันค่ะ ก็จะนำดินนะคะ ใส่เข้าไป ครึ่งกระถางเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นดินร่วนผสมใบก้ามปูหมักของเรานะคะ สำหรับสูตรการผสมดินเนี่ย สามารถไปดูในคลิปเก่าๆของเราได้เลยค่ะ มีหลายสูตรเลยค่ะ นี่ก็ประมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปย้ายน้องใส่กระถางนี้กันค่ะ เมื่อเรานำดินใส่กระถางจนได้ครึ่งกระถางแล้วนะคะ เราก็จะนำน้องบอนสีเนี่ยออกจากกระถางเดิมค่ะ โดยการจับไว้นะคะ แล้วก็คว่ำค่ะ เราจะคว่ำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดึงน้องออกมาค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ ส่วนดินเดิมนะคะ อันนี้เราลอง ก้นด้วยถ่านเนาะ แล้วก็จะเอาถ่านออกนะคะ ก็ให้มีดินเดิมติดอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าบอนสีเขาจะได้ค่อยๆปรับตัวได้ค่ะ ก็เอาดินออกไปเลยนะคะ
นี่ ต้นจะไม่ติดกัน พอ เอาถือไว้
นี่ค่ะ ก็เอาดินออกจนเกือบหมดนะคะ มีติดอยู่หน่อยนึง เพราะว่าเราจะทำทรงพุ่มนะคะ
วางไว้ก่อน
ต้นต่อไปก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ได้แล้วค่ะ 2 ต้นนะคะ ก็จะเอามารวบให้ติดกันแบบนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะ นำใส่ลงในกระถางใหม่นะคะ แล้วก็จะทำการฉีดพ่น น้ำยาที่ช่วยให้เกิดการแตกรากแตกหน่อแตกกอนะคะ ฉีดบริเวณรากหรือว่าตรงโคนกาบใบนะคะ ที่จะเกิดใบใหม่แตกหน่อใหม่นะคะ ตรงที่เขาจะแตกนะคะ ฉีดให้ชุ่มไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ นำมาทำให้ติดกันอย่างนี้ แล้วก็กระจายรากนะคะ แล้วเนี่ยเราก็จะ ใส่ดินลงไปค่ะ เราก็ทำการใส่ดินนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปรดน้ำให้ชุ่มค่ะ รดน้ำให้ชุ่มแบบนี้เลยค่ะ แล้วจะนำไปใส่ในตู้อบนะคะ เดี๋ยวขอไปล้างมือก่อนค่ะเพื่อนจะนำไปใส่ตู้อบกันค่ะ ตู้ไหน ตู้นี้เหรอ
อืม
นี่ค่ะเราก็ใส่ไม้ค้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเราก็จะเปิดตู้อบไว้นะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากค่ะ ให้มีการระบายอากาศค่ะ แล้วก็รับฝนด้วยนะคะ เพราะว่าฝนก็ตกพรำๆค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการทำทรงพุ่มแล้วก็เปลี่ยนกระถางของเราค่ะ เพื่อนๆก็สามารถลองไปทำดูได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจแล้วก็ช่องของเราด้วยค่ะ สำหรับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกบอนสีค่ะ
<chuckles>